โอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาครับ มา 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 อย่างเด็ดครับ อร่อย อร่อย อันนี้เป็นหมูสามชั้นครับ อร่อยครับ อร่อย มีเครื่องเคียงด้วย กระเทียม พริก ใบมะกรูด กินได้หมด ตะไคร้ กินได้หมด ข่า กินได้หมด แซ่บแซ่บ อร่อยนะครับ อันนี้น้ำพริกปูนาตาแดง อร่อย อร่อยครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เครื่องเคียง นี่ นี่ครับ ของแท้ครับผม สูตรจอมโหดครับ กินกับข้าวก็แซ่บครับ กินกับแกล้มก็อร่อย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงมันนะ อันนี้เป็นพวกกระเทียม พวกไอ้ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด เครื่องเคียงครับ กินแล้วแบบสุดยอดครับ นี่ครับ หมูสามชั้นครับ อร่อยครับ ขายอยู่ทางไหนครับ ตอนนี้เดี๋ยววันจันทร์นี้ผมจะเริ่มขายใหม่นะครับ วันนี้ผมรับออเดอร์ไม่ไหวจริงๆ ก็เพราะว่าทำไม่ทันครับ ทำไม่ทัน ทำไม่ทันครับ ก็เลยรอวันจันทร์ทีเดียว เดี๋ยวรอสติกเกอร์ รอทำกล่องส่งออกต่างจังหวัดด้วยครับ เป็นของแห้งครับ เก็บไว้ในตู้เย็นกินได้ครับ มันก็จะเป็นหมูสามชั้น กินคู่นี่ครับ ข่าครับ ข่าเป็นข่าแบบข่าอ่อนๆ ครับ กินได้ครับ แซ่บ กินเป็นกับแกล้มนี่บอกตรงๆ ว่าสุดยอด คุยหน่อย กินหมูแซ่บ นี่ครับหน้าตาครับหน้าตาครับแซ่บครับแซ่บไปเรียบ เก็บไว้ในตู้เย็นกินไม่เป็นเดือนก็เอาออกมาได้กินได้ต่อครับ เอาแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ครับเป็นเดือนครับไปเป็นเดือนก็กินได้ครับแล้วก็ออกมาอุ่นใหม่ครับ ส่งต่างจังหวัดได้ครับเป็นกับแกล้ม ก็ได้เป็นกินกับข้าวก็อร่อยครับ ลองกินมาอร่อยอร่อยจริงๆครับ อันนี้มิกก่อนรีมิกก็ นี่ซี่โครงหมู เป็นซี่โครงหมูครับ กินกับเครื่องเคียงมัน กินได้หมดครับกินได้หมด เครื่องเคียงมัน สวัสดีครับติดตามพี่อยู่ครับผมขอบคุณหลายๆผมกล่องเดียวมาส่งไหมพี่วุฒิอยาก ถ่ายรูปกับพี่จัง ส่งได้ครับส่งได้ในกทมครับเขตในกทม ส่งได้หมดครับแต่ถ้าไกลมากก็ ต้องส่งแก๊ปครับผมส่งแก๊ปหรืออะไรก็ได้ครับ ส่งพัทยาไหมลูกพี่ส่งครับผมเดี๋ยวรอวันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำแพ็กเกจใหม่ครับเดี๋ยวรอวันจันทร์เดี๋ยวจะทำแพ็กเกจใหม่อยู่ กินกับข้าวก็อร่อยกินกับแกล้มก็ยังดีครับ เนี่ยเครื่องเคียงนี่อร่อยครับ พวกพริกพวกกระเทียมนี่ครับ นี่พวกกระเทียมกับกระเทียมที่กินแล้วนะครับกระเทียมไอ้ที่พัดคู่กันครับ อร่อยครับเป็นแต่แซ่บแซ่บแซ่บครับผม กล่องจักบาทครับส่งต่างจังหวัด ตอนนี้ขายอยู่ในขันส่งให้แก๊ปมารับก็ประมาณ69 บาทครับ69 บาท ส่งต่างจังหวัดก็มันเดี๋ยว รอแพ็กเกจให้อิหยังมันแล้วๆกันครับเดี๋ยวจัดส่งให้แน่ครับ นี่ขาครับขาก็กินได้ครับ เดี๋ยวรอวันจันทร์เนี่ยผมจะรับออเดอร์นะครับเดี๋ยวผมจะทำส่งต่างจังหวัดด้วย แล้วแพ็กเกจอะไรให้ผมเสร็จเรียบร้อยครับ จัดส่งแน่นอนครับ ตอนนี้ ผมเป็นพ่อค้าไอ้หน้าใหม่อยู่ยังไม่มีประสบการณ์อะไรครับเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม มันคายกับไข่ กินเข้ากันในเบิดครับ พวกขาพวกตะไคร้พวกอันนี้ครับกินได้หมดครับ ไอ้ไปแก้เมื่อวันฉลองแนวแก้เพราะอะไรครับคนน้ำหนักครับผมน้ำหนักน้องก็ไรเว้ย เดี๋ยวรอนะที่ไปอุดหนุนครับขอบคุณอะไรครับ แซ่บบ่ไอ้แซ่บดูครับผมแซ่บอีครับเฮ็ดเองกินเองก็แซ่บเองครับ ไปส่งของไปส่งมาเหมือนกับพี่เขาชิมแต่ว่าแซ่บครับ ใช้ได้ครับ โอ้สุดยอด สวัสดีพี่มีครับผมแซ่บบ่นอแซ่บอยู่ครับผมสุดยอด กระเทียม อู้สุดยอด เดี๋ยวรอแพ็กเกจผมเดียวนะครับผมจะเฮ็ดกระปุกแบบนี้นะครับส่ง แต่ว่าเป็นกระปุกใจครับส่งต่างจังหวัดได้ นะ แพ็คซีลอย่างดีครับไม่มีลมออกไม่มีลมเข้าครับ แกะออกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้ แช่ไว้ได้เป็นเดือนครับใส่กินอะไรเอามากินเลย เดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อน วันจันทร์นี้ ผมจะรับออเดอร์ครับ เป็นแซ่บครับเป็นแซ่บครับแซ่บดีครับ วันนี้มายั่วๆก่อนครับผม รายการยังไม่มีครับผมรายการยังไม่มีเลยตอนนี้ผม ขาย ไอ้หมูนี่กันหมู ร่วนสมุนไพรกันครับช่วงนี้ รายการยังไม่มีครับขายอาหารขายยังกันครับ ดีกว่า อยู่เฉยๆครับผม วันนี้ผมมายั่วๆก่อนเดี๋ยวมันมี ออเดอร์วันไหนใครอยากกินอะไรได้บอกได้เลยเดี๋ยวผมจัดส่งให้ จัดส่งได้ครับต่างจังหวัดครับจัดส่งได้หมดครับ เนี่ยตัวอย่างผมมีครับตัวอย่างเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างครับ เบิ้งไก่ตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยว ตัวอย่างที่ผมทำมานะครับนี่ ครับ ตัวอย่างครับเบิ้งไก่ๆนะครับพี่น้องแซ่บครับ เครื่องเคียงมีหอม เอ้ย <coughs> โมแมน มีพริกแห้ง นะ มีกระเทียม ครับ จะกินสดๆหรือจะกินแบบนี้ก็ได้ครับมี ใบมะกรูดข่าตะไคร้นี่เพียบครับ โบใส่ตะขิงกันเลยครับผม นี่ครับแซ่บครับแซ่บ ขายในกทม69 บาทนะครับผมในกทมกล่องละ69นะครับถ้าส่งต่างจังหวัดก็ส่งได้ครับแต่ว่าผมจะทำเป็น เป็นกล่องแบบนี้เป็นกล่องนี้แต่ว่ากล่องใหญ่นะครับเป็นกล่องนี้แต่ว่ากล่องใหญ่นะ ผมยังไม่ตีราคาเดี๋ยววันจันทร์รอวันจันทร์ครับเดี๋ยวผมจะทำ อะไร <coughs> ทำแพ็กเกจใหม่ก่อนครับตอนนี้ ทำกินไปก่อนทำขายไปก่อน ในกทมครับ เสียงคือเบาแต่ครับ เป็นตะแสบเนาะครับแสบอยู่ครับผมได้ยินไว้ครับซัดบ่ครับซัดบ่ เดี๋ยวรอผมทำแพ็กเกจอะไรให้มันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งต่างจังหวัดด้วยครับแล้วก็ราคายังไม่รู้ครับว่าจะส่งราคาเท่าไหร่ครับ แต่ว่าในกทมเนี่ยผมส่งก็ราคาก็เนี่ยก็ประมาณ69 บาทเนี่ยเอา แค่ตัวอย่างนะ69 บาทครับ นี่ครับ หมูรวนสมุนไพรครับเผ็ด นัวอร่อยนี่อันนี้ แบบยกแบบตัวอย่างให้ดูครับยกแบบตัวอย่างให้ดูประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้รายการมวยไม่มีผมก็ต้องซ้อมรอไว้ก่อนครับอันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูไว้ก่อนว่าผมจะขาย หมูรวนสมุนไพรครับ น้ำหูน้ำตานี่แตกครับไหลเลยครับผม การบ่มีนะครับช่วงนี้เฮ็ดกิน เฮ็ด อันนี้กับกงกับเขาวนะครับเฮ็ดไปกินครับ เฮ็ดทำไว้ขายด้วยครับผม เผ็ด กินเป็นกับแก้มนี่จะอร่อยมากเลยเนี่ยแต่ว่ากินกับข้าวจะแซ่บกว่าเก่าครับ ส่งมื้อใดได้ตอนใดครับลาดกระบังครับลาดกระบังลาดกระบัง ถ้ามีแก๊ปก็ ให้ลามกหรือแก๊ปมารับเองก็ได้ครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มทำแพ็กเกจใหม่ครับแต่วันนี้ผมแค่ลองชิมเฉยๆครับ ลองทำขายดูก่อนครับว่า ผลตอบรับจะดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมขายไปแล้วผลตอบรับก็ถือว่าโอเคพอประมาณนึงครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณ สุภวัฒน์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณทองพูนครับผม สวัสดีครับโกเด้งครับอ้ายมักหลายครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ วันจันทร์นี้รอนะครับรอครับผมรับออเดอร์ครับ แล้วก็ผมจะ ส่งออกต่างจังหวัด ทำเป็นกล่องแบบประมาณเนี้ยเหมือนกล่องคอนเฟกอะครับ แช่ตู้เย็นได้กินไว้ แช่ไว้เป็นเดือนก็กินได้ครับผมของแบบนี้มันเป็นของแห้งครับ สวัสดีครับสวัสดีภา สิริครับสวัสดีครับผมอ่านถูกบ่เนาะ สวัสดีครับสวัสดี FC จากสุราษฎร์ ครับผมสวัสดีครับ เนี่ยครับเป็นกับแก้มได้เลยครับบอกตรงๆเป็นกับแก้มนี่จะอร่อยมาก สำหรับขา ดื่มขาเมานะครับเป็นกับแก้มนี่บอกตรงว่า อร่อยครับอร่อย สวัสดีครับสวัสดีครับคุณคมสันครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอแพ็กเกจผมเสร็จก่อนครับวันจันทร์นี้ เดี๋ยวผมจะทำขายออกมาแน่นอนครับรอครับรอครับ ผู้ใดวะสวัสดีครับสวัสดีครับส้นตีนเลยสิ ผู้ใดวะ ชอบพี่มากเลยครับขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับ อร่อยครับ อร่อยครับ เดี๋ยวรอวันจันทร์นี้ก่อนแล้วกันครับผม ได้กินแน่นอน อิ่มมาได้มัน เก็บไปก่อน เก็บไปกินอีก แช่ตู้เย็นไม่ได้เลยครับ อร่อยครับ เดี๋ยวรอแพ็กเกจเสร็จกับวันจันทร์ครับ เดี๋ยวจัดให้แน่นอน ล้างมือก่อน โอ้ย เดี๋ยวรอแพ็กเกจเสร็จก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะ <coughs> รับออเดอร์อีกทีครับผม บ่แม่นส้นตีน ผมบอกว่าเลิกมวย เลิกตีมวยแล้วเหรอ ยังครับ ยังบ่ทันเลิกครับผม มวยยังบ่เลิกครับ มาขายอันนี้ก่อนครับผม กล่องเท่าไหร่ครับ กล่องละ 69 บาทครับ ถ้าส่งใน กทม. ครับ แต่ถ้าต่างจังหวัดเดี๋ยวรอแพ็กเกจมันเสร็จก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะทำออกส่งออกต่างจังหวัดด้วยครับ ตอนนี้ยังวางแผนไว้อยู่ครับ แล้วก็แพ็กเกจของผมนี่ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวต้องรอสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ รอกล่องครับผม เดี๋ยวรอวันจันทร์ทีเดียวครับ เดี๋ยวจัดให้ครับผม จอมโหดกินเป็นตาแซ่บครับผม เดี๋ยวผมกินแนวสลวดสลวดแน่ครับผม ก็ประมาณนั้นแหละครับ พี่จอมโหดครับ พี่มีรายการหรือยังครับ ยังไม่มีครับ รายการตอนนี้ยังไม่มีนะครับผม ตอนนี้ยังซ้อมรอไปนิดๆหน่อยๆครับ <coughs> 6 โมง โอ้ย อ่ะ เดี๋ยววันจันทร์นี้ ถ้าแพ็กเกจผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะโพสต์บอกอีกทีแล้วกันนะครับผม เตรียมรอสั่งรอออเดอร์ครับ <coughs> มาที่ผมได้เลยครับผม อยากได้อะไรก็สั่งมาครับ กี่กล่องกี่ชุดบอกมาได้เลยครับผม กันและกัน FC ครับ อ้ายขอบคุณครับผม อ่ะ โอเคครับ แค่นี้ก็แล้วกันครับผม เดี๋ยวถ้าผมยังมีรายการวันไหน เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์บอก แล้วก็จะบอกอีกทีแล้วกันครับผม FC จากตาลสูง อุบลราชธานีครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วกันครับผม สวัสดีครับ